ปฏิบัติการร่วมกองทัพยูเครนมีการใช้ขีปนาวุธ ATACMS ร่วมกับโดรนยูเครนโจมตีดับ สาม นายพลประชุมทัพเคลื่อนที่ที่ซาโปริเซีย ขณะที่รัสเซียสวนทันควันตอบโต้อ้างสอย F-16 ร่วงไปหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อเลยนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนนอกจากในภูมิภาคเคิร์ดนะครับภูมิภาคลอนดอนซึ่งก็จะรวมแคว้นโดเนตกับลูฮันนะครับ นอกจากนี้สองบริเวณที่มีการสู้รบกันแล้วนะครับอีกภูมิภาคหนึ่งที่ดูเหมือนว่าช่วงท้ายๆช่วงปลายปีนี่แหละครับมันจะมีการบุกรุกนะครับมีการโจมตีกันรุกดินแดนภูมิภาคแถบนี้มากขึ้นนั่นก็คือบริเวณที่ซาโปริเซียท่านผู้ฟังครับซาโปริเซียนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามแล้วนะครับรัสเซียสามารถเข้าไปยึดครองโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ได้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ซาโปริเซียนี่เลยครับมันก็เลยกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียสามารถยึดพื้นที่ซาโปริเซียได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นซาโปริเซียมันอาจจะกลายเป็นอีกภูมิภาคหนึ่งในสี่แคว้นที่รัสเซียมีการยึดพื้นที่ได้มากที่สุดสถานการณ์ที่ซาโปริเซียนี่เลยครับมันก็ยังกลายเป็นพื้นที่ที่รัสเซียหวังที่จะยึดครองให้ได้มากที่สุดท่านผู้ฟังครับที่ซาโปริเซียนั้นมันนอกจากมีโรงงานไฟฟ้าแล้วนะครับมันยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในการที่จะรัสเซียนั้นต้องการที่จะยึดพื้นที่บริเวณตอนใต้ของยูเครนต่อจากซาโปริเซียนี่นะครับก็จะไปที่ ท่าเรือสำคัญนะครับท่าเรือสำคัญก็จะอยู่บริเวณแถบทะเลดำนี่เลยครับซึ่งดูมันก็จะมีแคว้นอีกแคว้นหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าแคว้นโอเดซ่าตรงนี้นี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่รัสเซียต้องการจะยึดครองนอกจากสี่แคว้นที่ยึดมาได้แล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ซาโปริเซียนี่นะครับมันก็เลยมีกำลังทหารนั้นมีกำลังทหารรัสเซียนั้นทุ่มกำลังเข้ามาพอสมควร แม้ว่าบริเวณส่วนใหญ่ทหารส่วนใหญ่จะมีการถอนกำลังออกจากซาโปริเซียเพื่อไปสนับสนุนที่บริเวณดอนบาสนี่แหละครับแต่ซาโปริเซียนั้นก็ยังเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในบริเวณภูมิภาคตอนใต้ ซึ่งสถานการณ์ที่ผ่านมามันก็จะมีข่าวว่าบริเวณที่ซาโปริเซียนี่แหละครับมันก็จะถูกทางฝั่งกองทัพโดรนยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีอยู่เนืองๆก่อนหน้านี้มันก็มีการโจมตีครั้งใหญ่จากกองทัพโดรนยูเครนเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือการไปทำลายหัวรถจักรและรถลากอีกสี่สิบคันนะครับซึ่งรถลากนี่แหละครับมันก็จะเป็นการลากน้ำมันลากถังน้ำมันนี่แหละครับบรรทุกน้ำมันจากตอนใต้ของ ยูเครนโดยเฉพาะมาจากไครเมียนี่นะครับเพื่อไปใช้ในบริเวณพื้นที่ดอนบัสเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนั้นนี่แหละครับมันทำให้หัวรถจักรและก็ขบวนรถจักรที่ร่วมขบวนมาสูญเสียถูกทำลายจากกองเพลิงทั้งหมด สี่สิบ คัน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็มีการโจมตีทั้งขีปนาวุธนะครับรวมถึงกองทัพโดรนเรียกได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นการบูรณาการครั้งหนึ่งครั้งสำคัญของกองทัพหลายหน่วยงานของยูเครนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้แหละครับมันก็มีรายงานการโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในภูมิภาคซาโปริเซียซึ่งตามรายงานเขาบอกว่าการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันทำให้นายทหารอาวุโสสามนายของกองกำลังภาคใต้ของรัสเซียและก็ยานพาหนะสำคัญอีกห้าคันนะครับถูกเด็ดชีพไปถูกทำลายไปในการโจมตีอย่างแม่นยำด้วยจรวดปืนใหญ่เคลื่อนที่สูงไฮมานะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าไฮมาที่โจมตีนั้นเป็นชนิดใดกันแน่อาจจะเป็น ATACMS ด้วยเพราะว่ามันมีการโจมตีเข้ามาในพื้นที่บริเวณตรงนี้สองลูกมีทั้งลูกธรรมดาและก็ลูกปลายเพราะฉะนั้นอย่างลูกปลายเนี่ยครับมันอาจจะเป็นของ ATACMS ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยนะครับสำนักข่าวกรองหลักของยูเครน เอช ยู อาร์ เนี่ยนะครับได้มีการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนหรือว่า เอส บี ยู กองกำลังระบบไร้คนขับและก็ปฏิบัติการร่วมกับปฏิบัติการของหน่วยอากาศยานไร้คนขับของทาวีเลียครับท่านผู้ฟังครับตามรายงานของ เอช ยู อาร์ นี่แหละครับหลังจากที่มันได้รับการตรวจสอบและก็มีการยืนยันชัดเจนจากข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับแผนประชุมเคลื่อนที่ในพื้นที่ตอนหน้าจากเจ้าหน้าที่ฐานทัพทหารรัสเซียที่สี่ในเขตซาโปริเซียซึ่งแผนปฏิบัติการดังกล่าวจึงได้รับการวางแผนและบูรณาการร่วมกันจากหน่วยงานของ ยูเครนนี่แหละครับร่วมกับภูมิภาคของตาเวีย เอส บี ยู และก็กลุ่มยุทธวิธีไต้ฝุ่นท่านผู้ฟังครับหลังจากทันทีที่มีการรายงานว่าหน่วยนายทหารต่างๆเหล่านี้นะครับได้มีการเข้าพื้นที่แล้วนะครับทันใดนั้นเองทีม หลังจากที่มีการบรรยายเราสรุปภาคสนามเริ่มต้นนะครับกองกำลังคูยูเครนก็เปิดปฏิบัติการโจมตีนะครับ นายทหารรัสเซียที่รวมตัวกันประชุมในพื้นที่แนวหน้านี่นะครับที่มาจากยานพาหนะต่างๆพวกเขานั้นโจมตีด้วยขีปนาวุธไฮมาอย่างแม่นยำหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีการโจมตีนี่นะครับมันก็มีทีมอพยพทีมพยาบาลของรัสเซียเองนี่นะครับเข้ามาพยายามที่จะช่วยนายทหารต่างๆเหล่านี้แต่ดูเหมือนว่าทีมอพยพหรือว่าทีมเคลื่อนย้ายที่เข้ามาทีหลังนี่เลยครับก็ถูกโจมตีด้วยกองทัพโดรนของกองกำลัง เอช ยู อาร์ ที่ส่งเข้ามาเสริมท่านผู้ฟังครับสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับมันทำให้สามารถเด็ดชีพเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียถึงสามนายได้แก่กัปตันดามิทรีโอเลกอฟวิชนะครับนาโกฟนี่นะครับผู้บัญชาการกองพันที่หนึ่งกรมทหารไรเฟิลขับเคลื่อนที่หนึ่งสามห้าแห่งกองทัพรัสเซีย นายทหารคนที่สองก็คือกัปตันกิออรีอเล็กซานโดวิชโคมาเลฟนะครับรองเสนาธิการฝ่ายลาดตระเวนและก็หัวหน้าหน่วยข่าวกองทางทหาร ไรเฟิลติดยานยนต์ที่หนึ่งสามห้าของกองทัพรัสเซียคนที่สามก็จะเป็นกัปตันยูริวิกโตโลวิชโฟมินนะครับผู้บัญชาการหน่วยต่อต้านอากาศยานฐานทัพทหารรักษาพระองค์ที่สี่ของกองทัพรัสเซียนอกจากนี้นะครับยานยนต์ที่นำนายทหารระดับสูงต่างๆเหล่านี้ที่มาประชุมวางแผนกันนอกสถานที่นี่นะครับก็ถูกทำลายทั้งหมดห้าคันท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้วันที่ยี่สิบห้าวันพุธที่ผ่านมานี่นะครับกองทัพยูเครนก็ได้มีการใช้ อากาศยานนะครับอาจจะมีการใช้ขีปนาวุธนี่แหละครับหรืออาจจะเป็นโดรนโจมตีที่ตั้งของกองบัญชาการกองพลนาวิกโยธินที่แปดหนึ่งศูนย์ที่เมืองลอฟในภูมิภาคโคสการโจมตีครั้งนี้ตามคลิปที่เราเสนอนำเสนอให้เห็นนี่แหละครับเราจะเห็นนะครับว่าอาคารขนาดใหญ่ สามสี่ ชั้นนี่แหละครับมันถูกน่าจะเป็นขีปนาวุธนะครับโจมตีทำมันให้อาคารเหล่านี้นะครับพังภาพไปในพริบตาซึ่งดูเหมือนว่ามันมีนายทหารคนสำคัญเสนาธิการสำคัญได้รับการสูญเสียและเสียชีวิตในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้รวมๆแล้วนะครับตามรายงานเขาบอกว่ากองกำลังป้องกันประเทศได้ชี้แจงต่อมานะครับว่าเจ้าหน้าที่ทหารรัสเซียนั้นเสียชีวิตถึงสิบแปดนายจากการโจมตีที่ฐานที่ตั้งกองบัญชาการกองพลนาวิกโยธินที่แปดหนึ่งศูนย์ที่เมืองลอฟแห่งนี้ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นี่นะครับมันจะมีนายพลคนสำคัญของรัสเซียนั่นก็คือนายพลซาลิมมูตาเปโตวิชบาสตอฟนี่นะครับเสียชีวิตร่วมในเหตุการณ์ด้วยรองผู้บัญชาการซึ่งเขาเป็นเขาคนนั้นเป็นผู้เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบทางทะเลที่แปดหนึ่งศูนย์ของรัสเซียซึ่งดูเหมือนว่าตามรายงานนี่นะครับบอกว่าอาจจะเสียชีวิตร่วมกับนายทหารอื่นๆในเหตุการณ์ครั้งนี้เรียกได้ว่าการโจมตีครั้งนี้ที่เมืองเคิร์ดนี่แหละครับภูมิภาคเคิร์ดที่เมืองล้อมนี่แหละครับมันก็เป็นการเด็ดชีพนายทหารระดับวางแผนปฏิบัติการสำคัญอีกครั้งหนึ่งนอกจากที่เกิดขึ้นที่ซาโปริเซียเมื่อวานนี้ท่านผู้ฟังครับตามรายงานที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่นี่นะครับหลังจากที่มีการยืนยันการวางแผนและหน่วยข่าวกรองมีการให้ข้อมูลมาเป็นระยะเวลาพอสมควรในการที่จะมีนายทหารระดับสูงฝ่ายเสนาธิการในพื้นที่นี่นะครับจะมาชุมวางแผนปฏิบัติการในพื้นที่ซาโปริเซียนะครับเพราะนั้นเจ้าหน้าที่จึงวางแผนปฏิบัติการของยูเครนนั้นจึงได้มีการประชุมนะครับและก็มีการเตรียมพร้อมที่จะ โจมตีการประชุมทัพเคลื่อนที่ทางยุทธวิธีของรัสเซียการโจมตีครั้งนี้มันจึงเกิดขึ้นด้วยขีปนาวุธแม่นยำสูงไฮมานี่แหละครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็น ATACMS หรือไม่การโจมตีครั้งนี้นะครับมันมีการใช้อาวุธอย่างน้อยสองลูกโดยลูกที่บรรจุกระสุนแบบคัตเตอร์นี่แหละครับนั้นมันยังเห็นได้ชัดนะครับว่าจาก การโจมตีหรือว่ากระสุนที่มันแตกปลายออกทั่วบริเวณนี่เลยครับมันจึงมองเห็นนะครับว่าลูกจึงหนึ่งในสองลูกที่ยิงมาครั้งนี้นะครับมันต้องเป็นขีปนาวุธคลัสเตอร์อย่างแน่นอนนอกจากนี้นะครับมันยังได้มีการปล่อยโดรนโจมตีแบบพลีชีพนี่นะครับสามารถมองเห็นจากมุมมองที่หนึ่งแบบ เอฟ พี วี เนี่ยครับออกไปเป็นจำนวนมากเพื่อตามล่าผู้รอดชีวิตซึ่งหน่วยข่าวกรองของยูเครน เอช ยู อาร์ นี่ครับเปิดเผยเมื่อเมื่อวานนี้แหละครับเมื่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับ รายงานระบุนะครับว่ากองบัญชาการหน่วยรบของรัสเซียที่ปฏิบัติการในภูมิภาคซาโปริเซียนี่แหละครับทางตอนใต้นั้นถูกทำลายโดยการโจมตีดังกล่าววิดีโอนี่นะครับมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าลูกแรกนี่แหละครับมันตกลงไปที่กลางวงประชุมหน่วยในพื้นที่ตอนหน้านะครับการโจมตีที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันทำลายการประชุมดังกล่าวและก็ทำให้นายทหารคนสำคัญทั้งสามนายที่เสียชีวิตวิดีโอที่แสดงให้เห็นเนี่ยครับมันยังเห็นลูกการโจมตีของลูกที่สองที่มันเกิดขึ้นนะครับที่จอดอยู่ข้างทุ่งข้าวสาลีเกือบตรงกลางนี่แหละครับด้วยหอรบระเบิดแบบคลัสเตอร์นะครับและการโจมตีมันเกิดจากระเบิดระบบคลัสเตอร์นี่แหละครับมันจะพบว่าพื้นที่เกษตรกรรมรอบๆบริเวณแถบนั้นขนาดประมาณหนึ่งสนามฟุตบอลรอบๆนี่นะครับมันจึงเต็มไปด้วยการระเบิดของ หน่วยวัตถุระเบิดสังหารบุคคลนั่นคือเกิดจากคลัสเตอร์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นการโจมตีเมื่อวานด้วยขีปนาวุธไฮมาสองลูกนี่นะครับมันจึงสร้างความเสียหายท่านผู้ฟังครับขนาดของการโจมตีด้วยระเบิดคลัสเตอร์นี่นะครับเขาบอกว่ามันสอดคล้องกับขีปนาวุธทางยุทธวิธีของกองทัพยูเครนที่มีการใช้งานและอเมริกาก็มีการอนุญาตใช้งานนั่นก็คือขีปนาวุธ ATACMS ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธระยะไกลที่ทรงพลังที่สุดที่ยูเครนนำมาใช้งานในสนามรบปัจจุบันตามรายงานของ เอช ยู อาร์ ระบุนะครับว่าไฮมานั้นถือว่าเป็นระบบปืนใหญ่ที่ผลิตโดยอเมริกาและออกแบบมาเพื่อยิงขีปนาวุธ ATACMS ได้ยิงขีปนาวุธที่แสดงไว้ในวิดีโอโจมตีแม้ว่ามันอาจจะไม่มีการระบุแน่ชัดนะครับว่ามีการใช้อะไรยิงแต่ดูเหมือนว่าจากรูปที่เราเห็นจากวิดีโอที่เราเห็นนี่แหละครับมันก็น่าจะเป็น ATACMS นี่แหละครับที่มันสามารถทำลายวงกว้างในขณะนี้จากภาพถ่ายที่มีการเผยแพร่กันนี่แหละครับรายละเอียดที่รูปภาพที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นยานยนต์ของรัสเซียอย่างน้อยนี่ห้าคันถูกทำลายและก็นายทหารเสียชีวิตสามนายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับสำหรับวิดีโอที่มีการถ่ายภาพให้เห็นมองเห็นการเคลื่อนไหวชัดเจนนี่เลยครับเขาบอกว่าวิดีโอตัวนี้ที่มันถูกผลิตอาจถูกบันทึกเทปไว้นี่นะครับมันเป็นโดรนที่ชื่อชาร์กนะครับเป็นเครื่องบินไฮเทคที่มักใช้งานโดยผู้ปฏิบัติการพิเศษของ เอส บี ยู หรือว่า เอช ยู อาร์ ซึ่งมันก็จะมีการใช้งานอยู่เป็นประจำเป็นประจำท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้จากข่าวที่มีรายงานการโจมตีฐานทัพเคลื่อนที่ของรัสเซียด้วยไฮมานี่เลยครับมันก็มีรายงานออกจากมาจากทางฝั่งบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียที่ชื่อว่า บล็อกเกอร์ที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์โลกอฟเนี่ยเขารายงานนะครับว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ลำหนึ่งซึ่งนาโต้บริจาคให้ยูเครนเนี่ยครับถูกยิงตกถูกยิงตกขณะพยายามยิงขีปนาวุธไปที่เขตซาโปริเซียซึ่งข้อมูลเบื้องต้นจากแนวหน้าเนี่ยนะครับมันได้รับรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีก็คือเมื่อวานนี่เลยครับโดยบล็อกเกอร์นายหนึ่งก็คือวลาดิเมียร์โลกอฟนะครับซึ่งเป็นประธานร่วมของสภาประสานงานการบูรณาการในภูมิภาครัสเซียอันนี้ไม่ใช่ข่าวจาก หน่วยงานของรัสเซียนะครับเป็นรายงานของบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียเท่านั้นเองเขาบอกว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก อยู่ในตำแหน่งที่จะยิงขีปนาวุธโจมตีที่พื้นที่ดังกล่าวและเครื่องบินก็ถูกยิงตก โลกอฟเขียนบนเทเลแกรมของเขาซึ่งเขาบอกว่าสมาชิกนาโต้ของยุโรปหลายรายส่งมอบเครื่องบินรบที่ผลิตในอเมริกาจำนวนเล็กน้อยให้กับยูเครนหมายที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงครามแต่สุดท้ายแล้วเครื่องบินเหล่านี้ก็ไม่เคยถูกใช้งานในการสู้รบทางอากาศเลยเขายังบอกอีกนะครับว่ามีรายงานว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก หลายลำถูกใช้เพื่อเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศจากขีปนาวุธของรัสเซียซึ่งโจมตีเข้ามาในเดือนสิงหาคมแต่เครื่องบินลำหนึ่งสูญหายไปซึ่งดูเหมือนว่าภายหลังนี่แหละครับมันก็จะมีนักบินของยูเครนนี่แหละครับ เสียชีวิตด้วยกับการตกลงไปของเครื่องบินลำดังกล่าวซึ่งสมาชิกของรัฐสภายูเครนเปิดเผยว่าเครื่องบินลำดังกล่าวอาจถูกยิงตกด้วยระบบขีปนาวุธแพทริออตของทางฝั่งยูเครนเองซึ่งเขาบอกว่า สำหรับรายละเอียดเรื่องของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ถูกยิงตกนี่แหละครับมันเคยมีรายงานนะครับว่าบริษัทเอกชนของรัสเซียนี่นะครับเสนอเงินรางวัลถึง สิบห้า ล้านรูเบิลหรือกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐให้กับใครก็ตามที่สามารถยิง เอฟ สิบหก ของยูเครนตกได้เป็นลำแรกและซาโปริเซียนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ภูมิภาคที่ รัสเซียประกาศยึดครองและก็ประกาศในจากิจนุเบกษาให้เป็นพื้นที่ชายแดนพื้นที่พื้นที่หนึ่งรัฐรัฐหนึ่งของรัสเซียไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งดูเหมือนว่าเขาบอกว่ารัสเซียสามารถยึดพื้นที่ได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ซาโปริเซียท่านผู้ฟังครับข่าวนี้ที่ออกมาจากที่ข่าวบอกว่า เอฟ สิบหก ยิงตกนี่แหละครับทางการของยูเครนยังไม่มีการยืนยันกลาโหมของรัสเซียก็ไม่มีการออกข่าวแต่ข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่ามันออกมาจากบล็อกเกอร์ของรัสเซียอาจจะเป็นข่าวปล่อยข่าวลวงหรือต้องการตอบโต้จากกรณีที่สามนายพลคนสำคัญต้องปิดชีพไปโดนปิดชีพไปจากการโจมตีด้วยไฮมาเมื่อวานนี้แหละครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ความน่าเชื่อถือนั้นยืนยันไม่ได้ว่าเป็นจริงแค่ไหนแต่การสูญเสียเสียชีวิตของนายทหารสำคัญของรัสเซียนี่แหละครับมันยืนยันด้วยคลิปวิดีโอภาพถ่ายยืนยันชัดเจนว่ามีการสูญเสียจริงมีการยิงจากขีปนาวุธของไฮมาของยูเครนจริงความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นมันจึงเป็นเรื่องจริงนอกจากข่าวของทางฝั่งบล็อกเกอร์รัสเซียเท่านั้นที่ไม่อะไรไม่ไม่สามารถอะไรยืนยันได้ทั้งนั้น รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ